อยากกินปาท่องโก๋ค่ะ
หนูอยากกินปาท่องโก๋เหรอลูก
ค่ะ
มาทำด้วยกันมา ตอนแรกเราต้องชงกาแฟกันก่อน
ค่ะ กาแฟหอมค่ะ
หอมมากๆเลยนะคะลูก ป่ะ เรามาเริ่มทำปาท่องโก๋ด้วยกัน
If you want to please subscribe
And the bell
and the bell,
ปิ้ง
bing bing, maybe you will like.
เริ่มจากแป้งสาลี 300 กรัม น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย เทลงไปเลย เกลือค่ะ 5 กรัม ตามชอบนะคะ เพิ่มสัดส่วนได้ อันนี้เบกกิ้งโซดาใส่นิดหน่อยนะคะ เบกกิ้งพาวเดอร์ให้มันฟูฟ่องล่องลอย นุ่มนวล และนี่เป็นยีสต์ผงนะคะ ใส่ 4 กรัม ยีสต์จะเป็นตัวช่วยให้ปาท่องโก๋เราฟูอร่อยเลยนะคะ ผสมด้วยช้อนไปเลยค่ะ พี่กระแตขี้เกียจใช้มือ เพื่อนๆก็สามารถใช้ช้อนผสมได้เลยนะคะ ผสมไปร่อนไปไม่ต้องเลอะมือนะคะ อาจจะมีออกมาจากกระป๋องนิดหน่อยเลอะนิดหน่อย เราก็กวาดเก็บได้สะดวกมากขึ้นนะคะ นี่ก็ใช้ช้อนกวาดผสมลงไปให้มันผสมกันนะคะ นมสดเพื่อความหวานมันอร่อยนะคะ เทลงไปเลย 50 กรัม เสร็จแล้วก็ผสมเข้าไปกับแป้ง และส่วนผสมต่างๆนะคะ ผสมเสร็จแล้ว เราก็เตรียมน้ำเอาไว้ เทลงไปเลยค่ะ ทีละนิดทีละนิดนะคะ เตรียมเอาไว้ 150 มิลลิลิตร แล้วก็ผสมด้วยช้อนเลยค่ะ ไม่ต้องใช้มือให้เลอะนะคะ อันนี้พี่กระแตถ่ายด้วยมือข้างหนึ่งและผสมข้างหนึ่งก็เลยตะกุกตะกักนิดนึง พอผสมแล้วแป้งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาพักไว้ 30 นาทีเลยค่ะ พอพักเสร็จแล้วเปิดฝาออกมาเติมน้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ช้อนผสมเข้าไปให้มันเนียน แล้วก็ปิดฝาเอาไว้ ทิ้งเอาไว้ข้ามคืนได้เลยนะคะ อ้าว เช้าอีกวันตื่นขึ้นมาเปิดฝาดูแป้งของเราฟูมาก แล้วเราก็ใช้แป้งนวลนะคะ ร่อน ลงไปบนถาดที่เราเตรียมเอาไว้ เช็ดบนมือบนมีดนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งติดมือ แล้วเราก็แบ่งแป้งออกมาส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งส่วนที่เหลือเนี่ยเจออากาศ ปิดฝากล่องเอาไว้แบ่งออกมานิดนึง แล้วเราก็มา คลุกแป้งนวล แล้วก็ทำให้มันเนียน ตบตบเบาๆ ยืดเบาๆด้วยมือของเรานะคะ ไม่ต้องใช้ที่รีดแป้งนะคะ เพราะว่าซาลาเปา อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ปาท่องโก๋จะไม่ฟูนะคะ ยืดยืดแบบนี้ แล้วก็หั่นด้วยมีดเบาๆนะคะ หั่นไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะใช้น้ำแตะที่ตัว ของปาท่องโก๋นะคะ เพื่อเป็นตัวประสาน เพื่อที่จะประกบปาท่องโก๋เข้าด้วยกันเป็นคู่นะคะ เพราะว่าเราคู่กัน ประกบเข้าไปกดตรงกลางนิดนึงไม่ให้เขาแยกกันนะคะ จะได้เป็นคู่รักแน่นเหนียวปาท่องโก๋เลยนะคะ น้ำมันร้อนแล้วเอาลงได้เลยค่ะ เราใช้ไฟกลางถึงอ่อนนะคะ ปรับไฟเอานะคะ ใจเย็นๆ ถ้าใช้ไฟแรง ปลาท่องโกก็ไม่ฟูและด้านนะคะ พอ หย่อนปลาท่องโกลงไป รอให้มันลอยขึ้นมา แล้วก็กดปลาท่องโกลงไปเบาๆ ให้มันจมน้ำมัน เพื่อที่จะเป็นการทำให้ตัวของแป้งปลาท่องโกฟูนะคะ ใจเย็นๆ มือเบาๆนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับด้านปาท่องโก๋ค่ะ
มากค่ะ
น่าอร่อยไหมคะ
น่าอร่อยไหมคะ
หนูต้องบอกว่าน่าอร่อยค่ะ
ค่ะ
น่าอร่อย พูด
My name is Maria.
เขารู้แล้วลูกว่าหนูชื่อมาเรีย หนูต้องบอกว่าปาท่องโก๋น่าอร่อย
Patongo จะกินข้าวจะ You must see that video. Maybe you will like so much, but it's maybe you must fix this thing. It's Patongo.
อร่อยมาก
You are Greek or English? What language you have, right?
<laughs> ไปถามอะไรเขาเหรอลูก
I'm English
อันเดียวหรือ
and Greek only. No, I'm Greek only, but you are Thai.
Oh my god หนูพูดไปทั่วไปทีบเลย <laughs> If you like my video, please give me your heart. Press me subscribe, the bell, like and share and comment for me too. See you next time. Thank you very much. ขอบคุณมากค่ะ Γεια σας από την Ελλάδα.